โรงรับจำนำหุ่นเชิดสีเทา ป้ายไม้ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ที่เชิงหลังคาของร้านเก่าๆสไตล์จีน ที่เหมือนตั้งอยู่ในที่รกร้างไม่ต่างจากป่าทำให้หญิงสาวที่ได้รู้ที่ตั้งร้านนี้จากอินเทอร์เน็ตต้องกลั้นใจสู้กับความกลัว เสียงจักจั่นที่แข่งกันร้องในยามค่ำคืนยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้แขกผู้มาเยือนอย่างเธอจนต้องเปิดประตูเข้าไปในร้าน หญิงสาววัยรุ่นในชุดจีนกับมวยผมสองข้างได้พูดด้วยเสียงเย็นเยือกกับแขกที่เปิดประตูเข้ามาในโรงรับจำนำของเธอ กลิ่นควันธูปที่ลอยอบอวลทำให้แขกประหม่า หญิงสาวที่อายุอานามเพียงอยู่ชั้นม.ปลายเดินเข้ามาหาแขกที่หวาดกลัวบรรยากาศภายในร้านแล้วกล่าวทักทาย มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เสียงที่เย็นเฉียบทำให้แขกตกใจจนสะดุ้งเฮือก น้องคะร้านเนี่ยรับทุกอย่างเลยเหรอคะพวกผ้าก็รับใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นอะไร เราก็รับค่ะ แต่ของที่มีค่าของเรา คือของที่มีประวัติ ของจากฆาตกร ของผีสิง ของที่เต็มไปด้วยความแค้น ทางเราให้ราคาสูงค่ะ โรงรับจำนำของเราไม่ได้รับของแพงไม่ได้รับของมีค่า แต่รับของทุกชิ้นที่มีประวัติมา ลองเล่าเรื่องราวของคุณมาสิคะ วันนี้พี่ไม่ได้เอามาหรอกค่ะพี่นึกว่าที่นี่มันเป็นเรื่องโกหกน่ะพี่เลยไม่ได้เอาผ้ามาด้วยคืองี้นะพี่เห็นเรื่องเนี้ยจากในอินเทอร์เน็ตน่ะ ว่าที่นี่รับของผีสิง ที่อยากถามคือพี่ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ต้องใช้อะไรบ้างพี่สนใจจะเอาผ้าผีสิงที่บ้านมาจำเอาไว้พี่อยากรู้นะคะรายละเอียดนะหญิงสาวที่พูดออกมาอย่างร้อนรนโชว์รูปภาพในโทรศัพท์ให้กับเจ้าของร้านได้ดู เป็นผ้าที่สวยมากแต่ที่นี่มีกฎในการจำนำที่ไม่เหมือนใคร คุณลองอ่านกฎที่กำแพงด้านนี้ก่อนได้เลยค่ะหญิงสาวผู้เป็นเจ้าของร้านเดินนำลูกค้ามาที่กำแพงขนาดใหญ่ที่มีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ ให้ลูกค้านั้นได้เข้าใจกฎเกณฑ์ของร้านโดยทั่วกัน อะไรกันเนี่ยกฎของการนำสิ่งของมาจำอย่างนั้นเหรอ ข้อ 1ระยะเวลาในการรับฝากคือ30วันหรือ1เดือนถ้าไม่มาไถ่คืนคุณจะต้องเสียอายุขัยเป็นดอกเบี้ย1วันต่ออายุขัย1ปีไม่ว่าจะอายุขัยของใครทางเราก็ไม่เกี่ยงขอเพียงแค่ตอบยินยอมก็เท่านั้นแจ้งให้รู้และเข้าใจก่อนพิจารณา ข้อที่2สิ่งของที่นำมาต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีชิ้นใดหรือส่วนใดหายไป อ๋อ ข้อที่3สิ่งของที่นำมาห้ามซักหรือทำความสะอาดมีเลือดติดก็ต้องเอาเลือดมาด้วย อุ๊ยตายแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย ข้อที่4หากเป็นของที่ชิ้นใหญ่ เช่นบ้านหรือสถานที่โฉนดที่ดินต้องมีการตรวจสอบนอกสถานที่ทางเราคิดค่าเสียเวลาในการประเมิน1 ชั่วโมงต่ออายุขัย1 ปีอย่างนั้นเหรอ เอ้ย เรื่องตลกแน่ๆล่ะ แบบนี้มันมีจริงที่ไหนกันเล่า ข้อ 5หลักการประเมินมูลค่าของเราไม่เหมือนใครสิ่งที่ได้ราคาแพงคือสิ่งที่มีผลกระทบกับชีวิตข้อนี้มันคืออะไรกันวะ ช่างเหอะ ข้อ 6ของทุกชิ้นที่คุณนำมาต้องมีความสัมพันธ์กับคุณไม่ว่าทางใดทางหนึ่งต้องเล่าที่มาของมันได้ทางร้านไม่ขอรับของที่ขโมยมาทุกกรณี โอ้ยแล้วจะรู้ได้ยังไง ใครเป็นคนบอกฉันอาจจะโกหกก็ได้นะ ข้อที่ 7ข้อสุดท้ายระวังคนในร้านจีบทางร้านไม่ขอรับผิดชอบต่อชีวิตของท่านทุกกรณีหากไม่ทำตามกฎข้อนี้ เฮ้ยกฎพวกนี้มันคืออะไรกันน่ะ นี่มันคือกฎจริงๆเหรอ หญิงสาวที่อ่านกฎอ่านไปก็พูดพร่ำไปแต่พอจะหันไปถามคนเป็นเจ้าของร้านก็ต้องตกใจเพราะว่าตอนนี้ร้านเก่าๆกลับหายไปแล้วเหลือเพียงแค่ป่ามืดพอหันกลับมาที่กำแพงที่เธออ่านกฎมันกลับไม่เหลืออะไรอีกแล้วนอกจากนามบัตรสีเทาที่มีรูปหุ่นเชิดอยู่ตรงกลาง <gasps> นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยหายไปได้ยังไงวะบ้านทั้งหลังเลยนะ หญิงสาวที่กำลังตื่นกลัวรีบเก็บนามบัตรแล้วก็รีบออกไปจากที่แห่งนี้เพราะบรรยากาศที่ชวนขนหัวลุกไม่อาจจะทำให้เธออยู่ที่นี่ได้นาน อีกด้าน ฮาวาฮาวา ลานคิดว่าเธอคนนั้นจะกลับมาไหม เธอจะกลับมาอีกแน่ๆในวันพรุ่งนี้ อากง ที่หายไปเมื่อกี้ไปแต่งตัวหล่อมาจีบลูกค้าใช่ไหม เสียใจด้วยนะเธอไปแล้ว หญิงสาวเดินจากชายหนุ่มที่เธอเรียกว่าอากงไปอย่างไม่ใยดี ฮาวาฮาวา สักวันนะกงจะเอากฎข้อ7ออก แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณมีอะไรมาจำนำไหม ร้านเราไม่ได้รับของแพงไม่ได้รับของมีค่า แต่รับของที่มีประวัติมาเล่าเรื่องของคุณมาสิครับ แล้วผมจะตีราคาให้ โอ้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 อุ๊ยฮาวา อากงเจ็บนะโอ้ยอย่าดึงหูได้ไหม โอ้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 ย ไม่ให้จีบลูกค้าก็ไปจีบคนฟังได้เหรอ ไปค่ะไปเลยไปทำงาน อย่าให้หนูต้องลิดรอนการออกจากบ้าน ของอากงนะ อะไรอะหน้าตาก็ออกจะน่ารักทำไมนิสัยถึงได้เป็นแบบนี้นะ อากงเนี่ยเป็นโคตรพ่อของหนูเลยนะฮาวา ฝากติดตามในตอนต่อๆไปด้วยค่ะ ฝากรายการเล่าเรื่องลี้ลับของทางช่อง Mari-P ด้วยนะคะ เราจะเอาตำนานเรื่องลี้ลับจากสิ่งของสถานที่มาทำเป็น story เพื่อเล่าให้ทุกคนได้ฟังในมุมมองที่เราเป็นผู้รับฟังค่ะ เรื่องเล่าในโรงรับจำนำนั้นจะเป็นเรื่องที่เป็นตอนเดียวจบ จบในตอน หรือหากถ้าเรื่องไหนยาวมาก จะปรับเป็น 1-2 ตอนไม่เกินนี้ค่ะ อาจจะมีการใส่ sound ให้ดูน่ากลัวหรือดูลึกลับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ หวังว่าแฟนเรื่องผีจะติดตามเรื่องของเรา แล้วก็ให้อภัยในความมือใหม่ในการเล่าเรื่องสยองขวัญของแอดด้วย <laughs> ทุกคน หวังว่าจะชอบเรื่องสยองขวัญเรื่องลี้ลับที่ทาง Mari-P ได้ส่งให้ทุกคนในยามค่ำคืน โรงรับจำนำนั้นจะ on air ทุกวันพุธและเสาร์นะคะ สุดท้ายนี่แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ในตอนหน้า ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ